ก่อนจะหมดไปนะครับผมอยากเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือ7กลุ่มเสี่ยงนั้น เป็นประชาชน คนไทยนะครับ ท่านต้องดูแลประชาชนคนไทยให้มากกว่านี้ครับ ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิต ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับกลับมาฉีดวัคซีนให้คนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพีรพลกนกวลัยนะครับ ครับเชิญท่านผู้ว่าชัชชาติครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับก็ขออนุญาตว่า เราก็ยังมีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ
ผมนายพีรพลกนกวลัย สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตพญาไท ท่านประธานครับกระทู้นี้ผมก็ได้เขียนเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดวิสามัญ แต่เผอิญตรงนี้มันก็ยังไม่ล่าช้าเกินไปสำหรับการ มา ทวงถามเรื่องวัคซีนนะครับ จากสถานการณ์นะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ จากสถานการณ์นะครับไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดรุนแรงนะครับจากรายงานของ แพทย์ ได้รายงานว่า ในปีนี้นะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับ แล้วมีแนวโน้มที่ว่าในช่วงเวลาตั้งแต่1 มกราคมถึง 1 มีนาคมเนี่ย2568เนี่ย สถานการณ์ของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทย มีจำนวนผู้ป่วยสะสมมากกว่า 160,000 ราย และจำนวนผู้ป่วยนั้นมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น มากกว่าปี 2567 ซึ่ง รวมถึงสูงกว่าค่ามาตรฐาน ใน 5 ปีย้อนหลังไป ท่านประธานครับ ผมต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่า ไข้หวัดใหญ่ ระยะหลังนี้ เป็นโรคที่รุนแรงนะครับถึงกับเสียชีวิตได้ นะครับยิ่ง ในสายพันธุ์ใหม่ๆนะท่านประธานครับ มันทำให้ผู้ป่วยเด็ก หรือผู้สูงอายุ บางราย แพทย์ในโรงพยาบาลเด็กได้ประสานมาว่า ได้โทรคุยกันบอกว่าผู้ป่วยเด็กเนี่ยมีอาการชักหลายรายมากนะครับจากไข้หวัดใหญ่นะครับ ซึ่ง เราในฐานะกรุงเทพมหานครโดย ท่านผู้ว่านะครับมี หน้าที่ในการดูแลประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวนมากนะครับ ท่านประธานครับ สิ่งที่ เกิดขึ้น นั้นผมก็อยากจะสะท้อนให้ท่านเห็นว่าประชาชน ในกรุงเทพมหานครนั้น ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นจำนวนมาก บุคคลที่สามารถที่จะมีเงินที่จะไปฉีดวัคซีนได้ ในราคาเข็มละ 600 ถึง 1,200 บาท ผมไม่ได้ว่านะครับในกลุ่มนี้ แต่ผู้ป่วยที่ยากจนและกลุ่มเสี่ยงที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขกำหนด 7 กลุ่มเสี่ยง ซึ่งอยู่ในความดูแลของท่าน ผมจึงอยากเรียนถามท่านในข้อแรกเลยนะครับว่า ท่านเตรียมการในเรื่องการเตรียมวัคซีนในการดูแลผู้ ที่ได้สิทธิ์การฉีดในกลุ่มเสี่ยงไว้อย่างไรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพีรพลครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับขออนุญาตให้ท่านรองทวิดารับผิดชอบสำนักอนามัยและการแพทย์ชี้แจงกระทู้นี้ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะขออนุญาตใช้ภาพฉายค่ะ ขออนุญาตใช้สไลด์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เปลี่ยนสไลด์เลยค่ะ คือจะเป็นอย่างสถานการณ์ที่ท่านสมาชิกกล่าวนะคะก็คือถ้าดูจากตัวเลขของ 2568 นะคะตอนนี้ก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นกว่าที่เคยเพิ่มขึ้นในค่ามัธยฐานอย่างที่ท่านกล่าวจริงนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ โดยที่ตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยสะสมนะคะก็อยู่ที่ 29,769 รายโดยที่มีอัตราเพิ่มขึ้นจากค่ามัธยฐานของปีที่เราใช้เทียบเนี่ยประมาณ 6 เท่าโดยส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่ป่วยอยู่เนี่ยจะมีความกระจุกตัวอยู่ในเขตที่ ทั้งที่มีการรายงานที่สถานพยาบาลและทั้งที่เป็นชุมชนนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ โดยที่เราจะสังเกตได้ว่าการพบการระบาดเนี่ยนอกจากที่เราพบการระบาดในเขตที่มีสถานพยาบาลค่อนข้างเยอะก็คือคนไปใช้บริการและรวมถึงการที่อยู่ในเขตที่มีชุมชนที่ค่อนข้างมีความแออัดสูงรวมทั้งที่โรงเรียนด้วยนะคะถัดไปค่ะ ตัวที่เราทำในการที่รับมือโรคระบาดเนี่ยเดี๋ยวจะไปถึงเรื่องวัคซีนนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่งก็คือว่าเรามีระบบการเฝ้าระวังและการตรวจสอบการระบาดเนี่ยซึ่งระบบสารสนเทศนี้เนี่ยเราเชื่อมโยงกับทั้งระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะมีระบบการส่งต่อของข้อมูลในกรณีที่ถ้ามีการระบาดเกิดขึ้นในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะทีมสอบสวนโรคก็จะลงเลยแล้วพอทีมสอบสวนโรคลงก็จะสามารถทำให้ได้ข้อมูลว่าการระบาดจะขยายวงกว้างหรือเปล่าค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ ที่ผ่านมาเราก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะข้อมูลหนึ่งที่กรุงเทพมหานครเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือเราพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนในเขตกรุงเทพมหานครคือเด็กที่อยู่ในช่วงอายุ 5-9 ขวบนะคะซึ่งไม่มีปีที่ผ่านๆมาไม่เคยมีการจัดสรรดังนั้นเนี่ยจากการที่กำหนดให้มีการจัดสรรเพิ่มเติมรวมทั้งการประชาสัมพันธ์ความรู้ให้ได้รับทราบเนี่ยการจัดสรรของเราจะเป็นดังต่อไปนี้นะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ในการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะในวัคซีนนี้อันที่1นะคะก็คือการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะในที่เราได้จากกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.ซึ่งเป็นหน่วยสนับสนุนวัคซีนโดยเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนนะคะซึ่งเราจะได้รับการจัดสรรประมาณ 10,000 โดสนะคะซึ่งอันนี้พอจัดสรรมาเนี่ยช่วงนี้แหละค่ะก็จะเป็นช่วงที่เราเข้าเชิงรุกไปในชุมชนแล้วก็ให้ฉีดนะคะก็จะอยู่ในช่วงที่ประมาณ 17 มีนาคมถึง 20 เมษายนค่ะกลุ่มที่2ค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นโครงการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปก็คือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเจาะกลุ่มนี้โดยเฉพาะเพราะว่าเราเก็บข้อมูลปีที่ผ่านมาเราพบว่าจริงๆแล้วการระบาดเนี่ยสังกัดอยู่ในเด็กที่มีอายุประมาณ 5-9 ขวบก็อาจจะเกิดเนื่องจากเราสามารถควบคุมพฤติกรรมน้องในโรงเรียนได้น้อยหน่อยเล่นกันหรือว่าไม่ทันได้ระวังล้างมือนะคะดังนั้นเราเลยจัดสรรเพิ่มเติมนะคะโดยที่จัดสรรเพิ่มเติมเต็มกำลังเลยนะคะของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครก็คือ 66,689 โดสนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลอันนี้ก็เป็นการจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนื่องจากเป็นกลุ่มที่ต้องเข้าไปเยี่ยมบ้านเป็นกลุ่มที่ต้องรักษาประชาชนนะคะก็จะเป็นจำนวนจัดสรร 18,130 โดสและรวมถึงประชากรกลุ่มเสี่ยงจากงบสปสช.เพิ่มเติมนะคะอีก 340,000 โดสก็แยกตามสำนักอนามัยและสำนักการแพทย์และหน่วยงานอื่นๆของกทม.ที่ขอรับการจัดสรรเพิ่มเติม 180,000 โดสเพราะตัวเราเองเนี่ยก็มีประชาชนและมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยงานอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกรณีประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงการเข้ารับ วัคซีนในสถานพยาบาลของกรุงเทพมหานครจะอยู่ที่เข็มละ600 บาทค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้นะคะคือเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะจาก AIA Sharing ในการที่จัดสรรวัคซีนให้เราเนี่ยเป็นจำนวน 10,000 โดสนะคะโดยที่เราจะเอาไปในงานของ Bangkok Expo ด้วยเพราะว่าเวลาจัด Bangkok Expo เนี่ยมีประชาชนจำนวนมากมาที่งานนี้เพื่อมารับการฉีดวัคซีนนะคะที่ผ่านมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 โดสนะคะและก็จะจัดสรรลงไปที่กลุ่ม6ทั้ง 6 กลุ่มเขตเพราะว่า ทางผู้ให้มีวัตถุประสงค์ในการให้พี่กวาดของเราเนี่ยเพราะว่าเขาต้องตากแดดเขาต้องเข้าไปในชุมชนเพื่อที่จะเก็บคนเก็บกวาดเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงนะคะในเรื่องเกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ทั้งหมดทั้งในสถานศึกษาและในชุมชนโดยอาสาสมัครสาธารณสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านพีรพลครับ
ครับท่านประธานครับ ขอสไลด์ที่1ครับ จริงแล้วพอดีผมจะพูดถึงเรื่องวัคซีน 10,000 โดสที่ได้จากสปสช.มานะครับ ว่าจริงๆเมื่อเทียบกับจำนวน ประชากรในกรุงเทพมหานครนั้นนะครับ วัคซีน 10,000 โดสที่ได้มาจากสปสช.นั้นไม่เพียงพอต่อการฉีดแล้ว ตอนนี้ผมยังได้ข่าวมาว่า ในศูนย์สาธารณสุขแต่ละศูนย์ก็ไม่มีวัคซีนที่จะฉีดนะครับ ท่านดูนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นสไลด์ ถัดไปนะครับ จากที่ท่านอธิบายเมื่อสักครู่ผมก็กำลังจะพูดในข้อที่2พอดีท่านพูดไปแล้วว่า ย้อนปี5หลังเนี่ยย้อน5ปีย้อนหลังเนี่ย มีแนวโน้มที่มีผู้ป่วย ไข้หวัดใหญ่สูงนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ ซึ่งในแต่ละปีนะ แนวโน้มของการเป็นไข้หวัดใหญ่นั้น เพิ่มขึ้นทุกปีแต่ท่านยังตั้งรับอยู่ที่ศูนย์ โดย ข้อกำหนด7ประการที่ ผู้มีสิทธิ์ที่จะฉีดนั้น ท่านดูสิครับเดี๋ยวผมจะให้ดูขอขึ้นสไลด์ถัดไปนะครับ ถ้าท่านยังอยู่ที่ศูนย์ สาธารณสุขนะครับรอให้ผู้ป่วยกลุ่มพวกนี้ มาฉีดที่ศูนย์ ท่านดูนะครับข้อ1นะครับเด็กอายุ6เดือนถึง2ปี ข้อ2ผู้สูงอายุที่อายุ65ปีขึ้นไป ข้อ3ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 4ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคได้แก่โรคปอดอุดตัน กั้นเลือดอุดตันเรื้อรัง โรคหืดโรคหัวใจหลอดเลือดสมองไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่าง การให้เคมีบำบัด และโรคเบาหวาน ข้อ5นะครับ ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีคุ้มกันบกพร่องนะครับข้อ6ผู้ป่วยที่มีโรคอ้วน ที่มีน้ำหนักเกินกว่า100กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกาย มากกว่า35กิโลกรัม ข้อ7นะครับหญิงตั้งครรภ์ แนะนำให้ฉีดวัคซีนเมื่ออายุ4เดือนขึ้นไป ท่านประธานครับ7ข้อนี้นะครับ จะเดินทางมาที่ศูนย์สาธารณสุขไหวไหมครับ วัคซีนที่ท่านได้รับเนี่ยเหลือทุกปีนะครับ เหลือแล้วหมดอายุด้วย แล้วก็เอาไปทิ้ง เพราะว่าท่านรอให้พวกเหล่านี้ มาฉีดวัคซีนที่ศูนย์ กลุ่มบุคคลเหล่านี้จะเดินทางมาอย่างไรครับ เดินทางไม่ไหวนะครับ เขาก็เลยไม่มา แล้วจริงๆแล้ว วัคซีนที่ควรฉีดให้ ผู้ที่ด้อยโอกาส และผู้ที่มีกำลังทรัพย์ไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับที่อยู่ในชุมชนเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอยากจะ บอกท่านประธานนะครับว่าสปสช.บอกว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยนั้นบอกว่ารายงานว่า ทุกปี มีวัคซีน ที่หมดอายุเหลือจากการฉีดให้ประชาชน จำนวนถึงได้น้อยนะครับเพราะว่าเราไม่ ใช้ เชิงรุกเข้าไปถึงประชาชนเข้าไปถึงชุมชน ท่านประธานครับ เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วครับ ต้องเดินเท้าเข้าไปในชุมชนครับเข้าไปฉีดให้ผู้ป่วยติดเตียง ให้เด็ก ที่อายุต่ำกว่า2ปี เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าฉีดในโรงเรียนโอเคครับที่ไม่ถึง9ขวบ แต่ว่าเด็ก2ขวบอยู่ที่บ้านก็มีนะครับท่านต้องเดินเท้าเข้าไปฉีดนะให้เขานะครับ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับแล้วผมอยากถามว่า ในปีนี้ซึ่งวัคซีนผมได้รับรายงานว่า วัคซีน กำลังจะหมดอายุในเดือนพฤษภานี้ จำนวน10,000 โดสที่ท่านได้รับมา จริงหรือไม่ครับ แล้ววัคซีนนี้อยู่ที่ไหน
คำถามที่2นะครับ ครับเรียนเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในเรื่องของวัคซีนที่เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มและวิธีการฉีดที่เข้าไปในทีมเยี่ยมบ้านโฮมบอร์ดขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยคุณหมอภาวินีเป็นคนตอบนะคะ
ค่ะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านผู้สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะขออนุญาตตอบคำถามเรื่องวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ 10,000 โดสนะคะคือสปสช.ให้วัคซีนมาเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดข้อบ่งชี้ที่ให้ฉีดใน7กลุ่มเสี่ยงตามที่ท่านได้แสดงให้ที่ประชุมทราบแล้วนะคะแล้วสำนักอนามัยรวมถึง ของสำนักการแพทย์เนี่ยก็จะมีการให้บริการวัคซีนทั้งเชิงรับและเชิงรุกค่ะโดยเราทำงานร่วมกับสำนักงานเขตฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะเราจะไปสำรวจก่อนนะคะล่วงหน้าว่าในแต่ละชุมชนนั้นมีกลุ่มเสี่ยงตามที่ท่านแสดงเช่นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุที่มารับวัคซีนที่สถานบริการไม่สะดวกเนี่ยจำนวนเท่าใดนะคะแล้วเมื่อได้รับวัคซีนมาเราก็จะมีทีมคุณพยาบาลเยี่ยมบ้านคุณหมอนะคะไปฉีดให้ถึงบ้านเคาะประตูไปฉีดให้ถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงตามที่เขาร้องขอมาค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนเนี่ย ลูกหลานนะคะก็จะพาไปฉีดที่โรงพยาบาลหรือบางทีคุณแม่ก็พา เด็กน้อยเนี่ย2 ขวบไปฉีดที่โรงพยาบาลก่อนเช่นกันข้อที่2ที่ท่านถามว่าวัคซีนมีเหลือ ทิ้งหรือเปล่าหรือทำไมไปฉีดแล้วได้รับคำตอบว่าไม่มีวัคซีนก็ขออนุญาตเรียนตอบว่าวัคซีนนี้เป็น seasonal วัคซีนหมายความว่าเขาจะส่งมาให้นะคะสปสช.และกระทรวงสาธารณสุขจะส่งมาให้ในทุกๆเดือน 5 อย่างช้าประมาณต้นเดือน 6 ค่ะและมีข้อกำหนดว่าทุกโดสจะต้องฉีดให้หมดภายในประมาณเดือน 8 คือเดือนสิงหาหรือเดือนกันยาแล้วเราจะต้องรายงานยอดเข้าไปค่ะดังนั้นจึงมิใช่วัคซีน ที่จะฉีดกันได้ทั้งปีทุกวันนะคะเพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั้นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์เช่นมีสายพันธุ์ที่ก่อโรคเนี่ย20 สายพันธุ์แต่4สายพันธุ์แรกเนี่ยมันจะครอบคลุมได้ประมาณ 80 หรือ 90% แล้วพอเปลี่ยนปีไปก็จะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ของวัคซีนดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าจะต้องฉีดเป็นช่วงฤดูกาลก่อนการแพร่ระบาดค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าวัคซีน 10,000 โดสที่ได้รับมานั้นจะหมดอายุประมาณเดือน 5 ใช่หรือไม่ก็จริงๆแล้วที่ตัวข้างกล่องวัคซีนเลเบลไว้ว่าเป็นเดือนกรกฎาคมวันที่ 31 ค่ะของปี 2225 นะคะแต่เรามีแผนที่จะฉีดให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 20 ของเดือนเมษายนนี้แล้วรายงานไปภายในวันที่ 25 ค่ะเพราะว่า เราอยากจะทำให้เสร็จในคนกลุ่มเสี่ยงโดยไว ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนชี้แจงค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามมาสักครู่ผมฟังผิดหรือเปล่าครับหมดอายุปีไหนนะครับเรียนท่านสำนักชี้แจงอีกครั้งครับ
ปีนี้ค่ะกรกฎาคม 2568 ค่ะ 2025 ค่ะ ปีคศ
ผมฟังเป็น 2225 ท่าน 2025 นะครับ
2025 ค่ะขอประทานโทษค่ะ
ครับท่านพีรพลมีคำถามที่3ไหมครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตถามปัญหาคำถามที่3นะครับท่านประธานครับเมื่อสักครู่อย่างที่บอกว่าท่านบอกว่า วัคซีนต้องฉีดตามฤดูกาล แต่จริงๆแล้วท่านมีวัคซีนอยู่ในมือตอนนี้นะครับ แต่ผมได้มีการประชุม ที่สำนักงานเขตนะครับมีฝ่าย ศูนย์สาธารณสุข11อยู่ผมถามว่ามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือไม่ที่ศูนย์สาธารณสุข คำตอบคือไม่มีนะครับ แล้วถามว่ามีแนวโน้มที่จะได้รับแล้วก็จะไปฉีดให้ประชาชนหรือไม่ ไม่มีไม่ทราบ ท่านประธานครับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะทำให้ผมสงสัยว่าตกลงตัววัคซีนเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่า ท่านบอกว่า ท่านจะไปฉีด แนวรุก แล้วในวันที่20แล้วก่อนหน้านั้นน่ะว่ามันกำลังระบาดอยู่อ่ะท่านไปทำอะไรอยู่ ท่านประธานครับถ้าผมไม่ทวงถามเนี่ยแล้วท่านจะ ออก เดินสำรวจไปฉีดไหม สิ่งเหล่านี้นะครับท่านต้องดูแลประชาชน ให้มากกว่านี้นะครับไม่ใช่ตั้งอยู่ในที่ศูนย์สาธารณสุขแล้วรอให้ประชาชนมาหา ท่านประธานครับ ผมยังมีคำถามอีกอันหนึ่ง วัคซีนนะครับที่ท่านบอกว่า 10,000 โดสนั้นน่ะ จะหมดอายุเดือนกรกฎาคมแต่จริงๆผมได้ที่ท่านบอกว่าเดือนกรกฎาคมแต่ผมได้ข้อมูลว่าประมาณเดือน พฤษภามิถุนาก็หมดอายุแล้ว ท่านประธานครับ ผมอยากถามนะครับว่า ท่านมีตารางในการฉีดเนี่ยผมอยากถามท่านสกหลายเขตด้วยว่า ในเขตของพวกท่านเนี่ย ได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังกลุ่มผู้เปราะบาง7กลุ่มเสี่ยงนั้น ถ้าลองไปถามประชาชนสิครับว่าได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ ท่านเป็นห่วงประชาชน หน่อยนะครับ คำถามถัดไปนะครับคือเรื่องของ วัคซีนที่ท่านบอกว่าจะได้อีก 200,000 กว่าโดสนั่นน่ะท่านจะได้รับเมื่อไหร่แล้วก็จะฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างไรแล้วก็ มีแผนที่จะดำเนินการให้เสร็จเมื่อไหร่ ท่านบอกว่าวัคซีนจะต้องเปลี่ยนเรื่อยๆใช่ครับ โลกมันเปลี่ยนเรื่อยๆท่านอย่าเก็บวัคซีนไว้ ได้มาเท่าไหร่ก็ฉีดให้หมดเลยครับเพราะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนโลกมันจะเปลี่ยนไงครับ แล้ว ผมถึงถามว่าวัคซีนตอนนี้มีอยู่จริงหรือไม่ อย่าให้เหมือน โรงพยาบาลทหารศึกโมเดลนะครับ ไม่มีของครับ ขอตอบคำถามข้อที่3ด้วยครับ
ขอบคุณครับคำถามสุดท้ายคำถามที่3ครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะในเรื่องของการจัดสรรวัคซีนนั้นเนี่ย วัคซีนสายพันธุ์ใหม่กำลังจะมาในเดือนพฤษภาคมซึ่งก็จะเป็นรอบของเขานะคะปกติรอบที่เขาจัดสรรก็จะมีรอบที่จัดสรรเดือน8ของปีเดือนสิงหาของปีที่แล้วและเราจะต้องฉีดให้เสร็จภายในเดือนกันยาตุลาของปีนั้นๆเช่นเดียวกันกับมาประมาณพฤษภาไม่เกินต้นเดือนมิถุนาก็จะต้องฉีดให้เสร็จภายในเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันอันนี้เป็นรอบของวัคซีนแล้วก็พิจารณาฉีดเป็นเชิงรุกที่โฮมวอร์ดที่การเข้าบ้านที่การดูแลทีนี้เนี่ยช่วงต่อ ที่ท่านสมาชิกพูดอาจจะต้องมีการไปคิดจัดสรรวัคซีนเพิ่มวิเคราะห์เพิ่มว่ากลุ่มเปราะบางที่ขาดหายไปหรือเมื่อถูกถามจากประชาชนแล้วเราบอกว่าเป็นช่วงต่อแล้วเราตอบว่าไม่มีนั้นขออนุญาตรับไปนะคะเดี๋ยวจะให้พิจารณาช่วงต่อทั้งหมดที่ ท่านสมาชิกว่าเราจำเป็นต้องจัดสรรเพิ่มเราก็จะทำการจัดสรรเพิ่มเพราะว่าการทำข้อมูลแล้วก็ไปขอทางสปสช.ด้วยนั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่สปสช.ก็ไม่ได้ให้เรายากนะคะเพียงแต่ว่าต้องมีข้อมูลเหมือนที่เราจัดสรร5ขวบ5ปีถึง9ปีได้ก็รับไปจัดการข้อมูลแล้วก็จัดสรรเพิ่มเติมในช่วงรอยต่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครบ3คำถามครับท่านพีรพลครับ
ครับ ก่อนจะหมดไปนะครับผมอยากเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือ7กลุ่มเสี่ยงนั้น เป็นประชาชน คนไทยนะครับ ท่านต้องดูแลประชาชนคนไทยให้มากกว่านี้ครับ ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิต ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับกลับมาฉีดวัคซีนให้คนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพีรพลกนกวลัยนะครับ ครับเชิญท่านผู้ว่าชัชชาติครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับก็ขออนุญาตว่า เราก็ยังมีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ